นะคะ เอาไว้ให้งัวกินเพิ่นว่า ยายไพนึก บรรยากาศลมแฮงแฮงพี่น้อง ข้าวโพดสวยงามค่ะ งามคักพี่น้อง เพิ่นว่าข้าวโพดปลูกให้งัวว่าซั่น ฮัดปลูกให้งัวจั่งใดมางามแท้พี่น้อง สิกล้าให้งัว สิกล้าให้งัว ยายไพนั่งอยู่ข้างคันแทนาว่าหั้นลมแฮง ยายไพละลงมานั่งบังอยู่ข้างล่างก่อน นั่งบังอยู่คันแทเนาะ งามงาม บัดมัน คันต้นใหญ่กว่านี้ยายไพก็สิเอาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ตอนเพิ่นออกดอกออกหยัง ยายไพก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาปรับ ว่าแม่นเพิ่นปลูกไว้ถ้าเอาฝัก ยายไพสิมารับไปอยู่ คันแม่นเพิ่นปลูกขายเนาะ บังคันแท บ่ให้ลมพัดแฮง นั่งบังคันแทนี่ ลมแรงมาก บังคันแท บ่ให้ลมพัดแฮง นั่งบังคันแทนี่ ลมแรงมาก ปลูกให้งัวเพิ่นว่า บรรยากาศลมแฮงแฮงพี่น้อง ข้าวโพดสวยงามค่ะ บรรยากาศลมแฮงแฮงพี่น้อง ข้าวโพดสวยงามค่ะ ข้าวโพดงามงามพี่น้อง สวยงามมากเลยค่ะทุกคน ต้นใหญ่ๆ เช้าบ่มีลมค่ะพี่น้อง เช้านี้บ่มีลมเนาะ เขาแต่สิลมมาแหม เพิ่น การปลูกของเพิ่นยายไพก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่ายายไพก็มาเห็นต้นข้าวโพดสวยๆงามๆ ยายไพก็ปลูกให้งัวเพิ่นว่า ข้าวโพดนี่เพิ่นว่าเพิ่นปลูกให้งัว ให้งัวกินว่าซั่น ยายไพก็บ่ฮู้ว่าสิ ยายไพว่าสิเอาฝักเพิ่นไปขายอยู่ บ่แม่น ปลูกให้งัวว่าซั่น พื้นซะก่อนนะคะทุกคน หว่านปุ๋ยรองพื้น หว่านฝุ่นลงพื้นซะก่อน เพิ่นก็จะค่อยปลูก งามงาม บัดมัน คันต้นใหญ่กว่านี้ยายไพก็สิเอาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ตอนเพิ่นออกดอกออกหยัง ยายไพก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาปรับ สวัสดีค่ะพี่น้อง กินบ่ล่ะนี่ งามมากค่ะทุกคน ลมแฮงแฮงอยู่ทุ่งพี่น้องจ๋า ยายไพละนั่ง มื้อเช้าบ่มีลมค่ะพี่น้อง มื้อเช้านี้บ่มีลมเนาะ เขาแต่สิลมมาแหม งามคักพี่น้อง เพิ่นว่าข้าวโพดปลูกให้งัวว่าซั่น ฮัดปลูกให้งัวจั่งใดมางามแท้พี่น้อง สิกล้าให้งัวกิน สิกล้าให้งัวเหง้าใหญ่ๆ ซะ งามคักคัก กินบ่ล่ะนี่ งามมากค่ะทุกคน ลมแฮงแฮงอยู่ทุ่งพี่น้องจ๋า ยายไพละนั่งก็มาลงคลิป สรรพคุณของเพิ่น เพิ่นสิว่าสิเอาไว้ให้งัวว่าซั่นนะคะ เอาไว้ให้งัวกินเพิ่นว่า ยายไพนึก ปลูกให้งัวเพิ่นว่า ปลูกให้งัวเพิ่นว่า ให้เหง้าใหญ่ๆ ซะ งามคักคัก ให้งัวกินว่าซั่น ยายไพก็บ่ฮู้ว่าสิ ยายไพว่าสิเอาฝักเพิ่นไปขายอยู่ บ่แม่น ปลูกให้งัวว่าซั่น ก็มาลงคลิป สรรพคุณของเพิ่น เพิ่นสิว่าสิเอาไว้ให้งัวว่าซั่นนะคะ เอาไว้ให้งัวกินเพิ่นว่า ยายไพนึกพื้นซะก่อนนะคะทุกคน หว่านปุ๋ยรองพื้น แล้วหว่านฝุ่นลงพื้นซะก่อน เพิ่นก็จะค่อยปลูก ก็สิประโยชน์ของเพิ่นก็สิแม่นให้งัวกินเนาะ เลี้ยงงัว ปลูกให้วัว ถ้าแม่นปลูกให้ก็ ปลูกให้งัวเพิ่นว่า เพิ่นนี่หว่าน เพิ่นหว่านปุ๋ยรอง มันจั่ง ข้าวโพดนี่เพิ่นว่าเพิ่นปลูกให้งัว งามงาม บัดมัน คันต้นใหญ่กว่านี้ยายไพก็สิเอาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ตอนเพิ่นออกดอกออกหยัง ยายไพก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาปรับ งามงาม บัดมัน คันต้นใหญ่กว่านี้ยายไพก็สิเอาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ตอนเพิ่นออกดอกออกหยัง ยายไพก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาปรับ มันจั่ง ข้าวโพดนี่เพิ่นว่าเพิ่นปลูกให้งัว ให้เหง้าใหญ่ๆ ซะ งามคักคัก ยายไพพามาชมสวนข้าวโพด ข้าวโพดจั่งใดมางามแท้พี่น้อง เบิ่ง ไฮ่บักใหญ่หนึ่ง งามงาม ข้าวโพดงามงามพี่น้อง สวยงามมากเลยค่ะทุกคน ต้นใหญ่ๆ ปริมาณส่ำใดในการให้งัวเนาะ จักสิเอาต้นใหญ่ต้นสูงปานใด ยายไพก็บ่ฮู้นะคะ บรรยากาศลมแฮงแฮงพี่น้อง ข้าวโพดสวยงามค่ะ บังกันแท้ บ่ให้ลมพัดแฮง นั่งบังกันแท้นี่ ลมแรงมาก งามงาม บัดมัน คันต้นใหญ่กว่านี้ ยายไพก็สิเอาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ตอนเพิ่นออกดอกออกหยัง ยายไพก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาปรับก็มาลงคลิป สรรพคุณของเพิ่น เพิ่นสิว่าสิเอาไว้ให้งัวว่าซั่นนะคะ เอาไว้ให้งัวกินเพิ่นว่า ยายไพนึก คันแม่นปลูกขายนี่ มีคนมา มีรถมาอยู่พี่น้อง งามงาม บัดมัน คันต้นใหญ่กว่านี้ ยายไพก็สิเอาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ตอนเพิ่นออกดอกออกหยัง ยายไพก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาไปปลูก เพิ่น การปลูกของเพิ่นยายไพก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่ายายไพก็มาเห็นต้นข้าวโพดสวยๆงามๆ ยายไพก็ ข้าวโพดนี่เพิ่นว่าเพิ่นปลูกให้งัว ข้าวโพดนี่เพิ่นว่าเพิ่นปลูกให้งัว คันแม่นปลูกขายนี่ มีคนมา มีรถมาอยู่พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง ข้าวโพดนี่เพิ่นว่าเพิ่นปลูกให้งัว ข้าวโพดงามงามพี่น้อง สวยงามมากเลยค่ะทุกคน ต้นใหญ่ๆ ปริมาณส่ำใดในการให้งัวเนาะ จักสิเอาต้นใหญ่ต้นสูงปานใด ยายไพก็บ่ฮู้นะคะ ให้งัวกินว่าซั่น ยายไพก็บ่ฮู้ว่าสิ ยายไพว่าสิเอาฝักเพิ่นไปขายอยู่ บ่แม่น ปลูกให้งัวว่าซั่น ว่าแม่นเพิ่นปลูกไว้ถ้าเอาฝัก ยายไพสิมารับไปอยู่ คันแม่นเพิ่นปลูกขายเนาะ ปลูกให้งัวเพิ่นว่า งามงาม บัดมัน คันต้นใหญ่กว่านี้ ยายไพก็สิเอาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ตอนเพิ่นออกดอกออกหยัง ยายไพก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาไปให้งัวกินว่าซั่น ยายไพก็บ่ฮู้ว่าสิ ยายไพว่าสิเอาฝักเพิ่นไปขายอยู่ บ่แม่นปลูกให้งัวว่าซั่น ก็มาลงคลิปสรรพคุณของเพิ่น เพิ่นสิว่าสิเอาไว้ให้งัวว่าซั่นนะคะ เอาไว้ให้งัวกินเพิ่นว่า ยายไพนึก คันแม่นปลูกขายนี่ มีคนมา มีรถมาอยู่พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง ว่าแม่นเพิ่นปลูกไว้ถ้าเอาฝัก ยายไพสิมารับไปอยู่ คันแม่นเพิ่นปลูกขายเนาะ